นะคะ ไอศครีมค่ะ นี่กินไอศครีมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่มีที่วางอ่ะ กินไอศครีมนะคะ มันไม่มีที่วาง อย่าโดนนะแม่อย่าโดนนะ
อืม
โอเค จะกินไอศครีมอวดนะคะเนี่ย นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ ไส้ทุเรียนค่ะ ไส้ทุเรียน ข้าวเหนียวทุเรียน เดี๋ยวมากินอันนี้เดี๋ยวกินอันนี้
อืม
ข้าวเหนียวทุเรียนค่ะ ใครไม่เคยกินกินไหมคะ <laughs> คนไม่เคยกิน เราลงนะ กิน
ขอเป็นไอเนี่ยเนื้อทุเรียนกาแฟได้ปะ
ลูกค้ารับเป็นทุเรียนใส่อีกทีแล้วก็เปลี่ยนเป็นกาแฟเป็นทุเรียนกาแฟนะคะ
อืม อืม ค่ะ มันมีแบบอันนี้อย่างเดียวเป็นข้าวเหนียวกับทุเรียนลูกเดียวอย่างเงี้ยมีไหม
จะสั่งเป็นแค่ลูกเดียวใช่ไหมคะได้ค่ะลูก
เออลูกเดียวแล้วก็เป็นข้าวเหนียวข้าวเหนียวไม่มีตรงนี้ไม่มีอันเนี้ย
อันนั้น ลูกค้าก็ต้องสั่งเพิ่มข้าวเหนียวแล้วก็เพิ่มตัวไอศกรีมเอาอะค่ะลูกค้า
อ๋อเอาตัวนี้มาแล้วกัน
หรือถ้าอยากสั่งเป็นเซตลูกค้าบอกว่าไม่เอาไม่รับพวกวิปครีมกับตัวนี้ก็ได้จะไม่ใส่ให้
อ๋อโอเคแล้วเอางั้นเอาเป็นอย่างนี้ไปแล้วกันเปลี่ยนเป็นเนื้อ ทุเรียนกาแฟโอเคได้ใช่ไหม
เปลี่ยนเป็นทุเรียนกาแฟ
อันนี้เปลี่ยนเนื้อได้ใช่ไหมเออ
ได้ค่ะลูกค้าไม่รับอะไรนะคะในถ้วยนี้หนูจะได้แบบไม่ใส่ให้หรือว่าจะแบบจะให้ใส่เหมือนปกติ
เอาครบชุดเลยโอเคจ้ะ
ขออนุญาตทวนรายการนะคะลูกค้ารับเป็นทุเรียนไซส์
ค่ะ
S ไม่เปลี่ยนรสชาติเป็นทุเรียนกาแฟนะคะ
ค่ะ
สั่งอะไรมา ฮะ อุ๊ยสั่งอะไร
สั่งของตัวเองอ่ะ
โอ้ยแล้วนี่หนูกินไม่หมดนะ
กินหมดกินไม่ให้หมดอ่ะ
จะอร่อยนะ
เออเขาอร่อยกินเข้าไปแต่เราเปลี่ยนไอติมไง
เอารสอะไร
ผสมกาแฟ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาแบ่งกันก็ได้
เราชอบกินกาแฟ
เดี๋ยวเรามาแบ่งกันก็ได้ไง
อร่อยค่ะ กินไปลมขึ้นไป
แต่มันนิดเดียวเองดูแล้วมันไม่
หมดพอดีอะป่ะ
นะ
หมดหมด
อะไรนะ
หมด
หมดเลยเออดีละหมดก็ดีละ เอาน้ำแข็งใส่ จ้ะจ้ะ ขอบคุณนะคะ จ้า
เก่งค่ะ
มันเท่ากันเลย
เอาอย่าลงนะ
มันเหมือนไม่เท่ากัน
สองจานนะ
อะไรนะ เอาเป็นใบเสร็จ เอาใบเสร็จนี้